สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ ครับคุณณคีย์ฟาร์มนะครับ ทำเกี่ยวกับเรื่อง หอยเชอรี่สีทองสีสนิมนะครับ ซึ่งสีทองเนี่ยก็คือตัวที่ผมถือมานี่แหละครับ เขาจะเป็นสีทองแต่ว่าตอนนี้มีตะไคร่น้ำ ก็อาจจะดูไม่ค่อยทองเท่าไหร่แต่จริงๆคือหอยเชอรี่สีทองนะครับ คุณณคีย์ฟาร์มเขาทำเกี่ยวกับเรื่อง หอยตัวนี้โดยตรงนะครับ ก็จะมีการเพาะพันธุ์ตั้งแต่ เป็นไข่แล้วก็แตกมาเป็นตัว มีบ่ออนุบาลต่างๆนะครับ ตามอายุ ของหอย แล้วก็ จัดจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ของหอยในราคาเกษตรกรนะครับ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จำนวน เยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้ ขายทั้งไข่ หอยที่เราได้เห็นกัน ประปรายตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการเก็บทุกวัน โดยหอยเชอรี่สีทองนี้ครับ ตัวนี้เอาขึ้นมาอยู่ที่บ่อ เขาเรียกว่า บ่อกระชัง ที่ ทำมาจาก ผ้าใบนะครับ เอามาพักไว้ตรงนี้ส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกบ่อหนึ่งก็คือเป็นบ่อดิน เสน่ห์ของหอยเชอรี่สีทองนะครับ รสชาติ กรุบกรอบ แล้วก็อร่อยออกหวานนิดๆนะครับ ทำเมนูได้หลากหลาย ตรงนี้เป็นที่นิยมของตลาดอยู่ เกษตรกรที่จะเลี้ยงนะครับ ก็สามารถที่จะมารับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ จากคุณณคีย์ฟาร์มได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าท่านใดสะดวกที่จะเอาไข่ ซื้อไข่ไปแล้วก็ไปเพาะเป็น ตัวอ่อนแล้วก็เลี้ยงก็สามารถ มารับได้จากตรงนี้นะครับ หรือจะให้จัดส่งให้ก็ได้เหมือนกัน ในราคาเกษตรกรนะครับ วิธีการเลี้ยง ทางนี้ก็จะแนะนำไปนะครับ ว่าเลี้ยงแบบไหนบ้าง มี วิธีการเลี้ยงแล้วก็ใช้อาหารที่เป็นอาหารทั่วๆไป ที่อยู่ในโซนที่เราอยู่นี่นะครับ เพื่อลดต้นทุน ในการเลี้ยง การแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์นี่ค่อนข้างจะเร็ว นะครับ เราจะเห็นว่า แป๊บเดียวเนี่ยจะ ขยายได้อย่างเร็วมาก แล้วก็หอยเนี่ย ในตัวหนึ่งๆเขาจะมีเพศผู้เพศเมีย ในตัวเดียวกันเลยเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ออกไข่ ตามความใหญ่ของแม่พันธุ์ ว่าไข่เขาจะยาว หรือว่าสั้นแบบไหนนะครับ แล้วก็มีการวางไข่อยู่เรื่อยๆ ขยายพันธุ์เร็วมาก ถ้าใครสนใจก็สามารถมาดู ที่ฟาร์มได้นะครับ มาดูที่ฟาร์มได้ ติดต่อมา ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นั่นแหละครับ 0987821175 นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาดูวิธีการเลี้ยง จากแหล่งที่เขาเลี้ยงตรงๆได้เลย อยู่โซนอุทุมพรพิสัย สระกำแพงใหญ่ ใกล้ๆกับปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ เชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้ามาได้เลยครับ ส่วนบ่อดินนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้คือเป็นกระชังที่ เขาปรับให้มีการเลี้ยง จะสังเกตว่าอาหารที่เอาให้นี่เป็น พืชทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยนะครับ มี ผักผงชูรส ก้านกล้วย ใบกล้วยได้ทั้งนั้นนะครับ ได้ทั้งนั้น บ่อนี้คือบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ มีตั้งแต่ขนาด เหรียญบาทยันเหรียญ10เลยนะครับ มีทุกขนาดเลย แล้วก็ราคากันเองแน่นอนครับ อันนี้ก็คือจะส่งให้ลูกค้านะครับ ก็เลยเอามา เข้าถุงแล้วก็ไปคัดไซส์อีกครั้งหนึ่ง แล้วจะส่งให้ทาง ขนส่งนะครับ ก็รอรับอยู่ที่ บ้านได้เลย ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่ให้ไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ